สวัสดีครับเพื่อนๆ มาให้ปุ๋ยหมักพืชสด ถั่วฝักยาวกัน ตอนนี้เน้น P กับ K นะเพื่อนๆ มองเห็นไหมครับ เน้น P กับ K นะไม่เน้นไนโตรเจนนะเพราะว่า ตอนนี้เขาไม่ต้องการโตละ เราต้องการให้เขาออกดอกก็ออกฝักเราก็ให้ตัว P กับตัว K ส่วนผสมก็มีพวกอาหารไก่อะครับอาหารไก่ไข่นะ เป็นปุ๋ยที่เราหมักไว้แล้วนะหมักไว้สักเป็นเดือนได้แล้วเพื่อนๆ เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะ ถ้าเราจะปลูกผักให้งามต้องหมั่นทำปุ๋ยนะ ทำเรื่อยๆ ทำไปก็ใช้ไป เพราะถ้าทำนานธาตุอาหารบางตัวมันจะหมดไปนะอย่างไนโตรเจนเนี่ยถ้านานเกินไปเขาจะหมดไป ต้องทำเพิ่มขึ้นมา คือไปหมักเพิ่มอ่ะ ถ้าจะให้มีไนโตรเจนก็ใส่พวกพืชสดลงไป แล้วก็ไปหมักใหม่ ให้ ปุ๋ยหมักพืชสด ที่เน้น P กับ K แล้วเดี๋ยวเราก็ราดด้วยน้ำปลาหมักนะ ฝักเขาก็ออกเรื่อยๆนะตอนนี้ ในนี้มีอาหารไก่ไข่นะเพื่อนๆ เราทำเองนะเราก็ใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ ก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับ แบ่งปันความรู้กัน อันไหนดีเพื่อนๆก็เอาไปใช้นะลองดูนะนี่ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะ ว่าทำกันยังไง แค่นี้ก็พอละ แล้วเหลือก็ราดด้วยน้ำปลาหมักนะ ถั่วฝักยาวก็จะได้ ออกฝักเยอะๆ ราดด้วยน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ น้ำปลาหมักเราก็ทำเองนะเป็นสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับ รดน้ำนี่ควรจะรดช่วงเย็นๆนะ 4-5 โมงเย็นนะเพราะเขาได้ปรุงอาหารตอนกลางวันแล้ว ใบเขาก็เหี่ยว เดี๋ยวพอเราให้อาหารเขาใบเขาจะตึงขึ้นมาเลย เขาพร้อมที่จะดูดอาหารขึ้นไปพรุ่งนี้เขาก็ปรุงอาหารต่อ นี่เป็น ท่านอาจารย์เขาบอกมานะ ไม่ใช่ผมคิดเองนะ แต่ถ้าเป็นผักเนี่ยจะเห็นชัดเลยใบเหี่ยว พอเรารดน้ำไปนะตอนนี้พอกลางคืนนี่ใบตึงเลยเขาจะดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะ เสร็จแล้วก็คลุมด้วยฟางนะเพื่อนๆรักษาความชื้น ถ้าไม่งามก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเท่ากับ สองเด้งเลยนะให้ทั้ง พืชสดกับน้ำปลาหมักนะ คุมฟางรักษาความชื้นไว้นะ หญ้านี่ก็ขึ้นดีจริงๆเลย จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะ จะได้มีคลิปลงทุกวัน หญ้าพวกนี้ตัวดีเลยเนี่ยหัวเนี่ย ต้องตากแดดให้รดทับ ถึงจะเอาอยู่ ฟางให้หนาไว้นะจะได้ชื้น ความชื้นจะได้อยู่นานๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ